เธ เชิญมาฟังทางพี่น้องพี่ทั้งหลาย พอสิยายเป็นก่อน เรื่องราวพ่อ หันมาดูทางพี่อีสานเฮาเด้าบอน บ่ว่าลำและฟ้อน
พิธีแห่ปราสาทผึ้งบ้านตลาดประดู่ตำบลกระชอนอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
สะอ่อนโอ มวนลิ้น หมู่ไทยเฮาบ่สิ้น
เป็นประเพณีประจำหมู่บ้านนะคะ
ฮีดเก่า ของหลัง บ่ให้เสียเพพัง ต่อเติมเสริมไว้ วัฒนธรรมบ่มีวันสูญสิ้น วัฒนธรรมบ่มีวันสูญสิ้นคู่ทาดินถิ่นอีสานตลอดมา ประเพณีสุดสวยงามตา ดีลำบุญกฐินผ้าป่า อารักเมืองหุงไผกะหมายมาดมุ่งอีสานให้หุ่งเฮืองบ่สร้างเรื่องเครื่องเหตุกระทำผิดเศรษฐกิจความดีที่อีสานเฮานี่สามัคคีไว้มีน้ำใจปันแบ่งอย่าได้แหนงนายหน้าสนสันบ่แบ่งกันเว้าสำนีสากรน้องกลอนตอนใดมันผิดไป โปรดอภัยเยี่ยมบาง เฮาลูกสาวนาหลังสู่ฟ้านาสู่ดินห้วยน้องคือมองหากินภูมิใจในถิ่นบ้านเกิดเถิดนา สายลมพัดมาวอยวอยอยู่ที่น้อยกินนกเขาลอยมาเสียงเขียดเสียงนกไก่นาคือกับว่า เสียงลำมวนซื่น ยามฝนเทลงมาโมปูปลาลงตรงลงใส่เห็ดปวกเห็ดละโมกเห็ดไทยเห็ดเพาะนางฝ่ายแกงใส่ผักอีตูทอดยามน้ำคอนใจนา กบเขียดหากันเขาโหกระปู นกจันแดงแช่แจนหา บอกให้ฮู้ ฤดูฝน โอ้หนอ โอ้หนอชีวิตชาวนา อยู่แบบพึ่งพาเบิ่งแยงแบ่งปัน ออกพรรษาเข้าใหม่ป้ามัน แสนสำราญแท้เด้หัวใจ เกี่ยวข้าวแล้วเอาขึ้นลา เหล่าหากันญาติมิตรชิดใกล้ ปั้นข้าวแล้วก็กินต้มไก่ ตั้งวงผ่อนคลายแบบชิ